โอเค Sona Pentakill
The symphony
ฉันว่าเขาทำคล้ายๆเหมือนในคอนเสิร์ตอยู่นะไหนขอลองดูซิ คือฉันจะบอกว่าฉันชอบ recall ของ Pentakill Sona มาก ดูดี ก็แบบอุ๊ยเดี๋ยวเกือบ คือมันแบบว่า โยกอะ แบบก็โยกไปเลยสิคะ
I find inspiration in every smile
อ๋อสกา เนอร์ ฉันชอบมากเลยอะ
and every
นี่สวยมาก สวยมาก ถ้าเข้าเซิร์ฟจริงฉันก็ซื้อนะอันเนี้ย
Gentler.
มาหัวเราะอะไรอ่ะ
The right song can soothe the soul of a nation.
นี่อีบอย ยิงมันเลย ยิงมันเลย อ้าว นี่แน่ สวยมากเลยอ่ะ so pretty
I'll play any stage once. Some just the one.
อ่ะฮิวฮิวฮิว นี่ โอ้ยคือมันสวยมากจริงๆ พูดได้แค่ว่าสวยมาก โอ้
In unison.
โอ้ oh my god oh my god skinny
The joy of an audience is always worth it.
<laughs> แล้วมอร์กาน่ามันหัวเราะอะไรนั่นแหละ เป็นโรคจิตเหรอ มอร์กาน่าเป็นโรคจิตเหรอ Oh my god ฉันเกลียดปิงฉันมาก
Art is something everyone can share.
เนี่ยลองดูตรง ที่มันแบบ เก็บ passive ได้3เก็บ stack ได้3อันอ่ะ มันลดมากเลยอ่ะ อุ้ยเกือบตาย โอเค ฉันไป ฉัน ignite แล้ว โอ้เลิศมาก ฉันว่าตอนนี้เลิศนะ ดูดิ คือแบบ passive มันสวยอ่ะ โอเค มอร์กาน่า มอร์กาน่า
Joy
อืม
the weapon.
อืมอืมอืม เธอทำได้ You can do it Vince. Yeah, you can do it. <laughs> Almost.
Once more with feeling.
<gasps> Oh my god. <laughs> เธอทำได้ You can do it. Oh my god. <laughs> ยั่วมากเลยอ่ะ เดี๋ยวฉันจะเอาเป็นอันนี้ละกันเนาะ ฉันต้องการลด cooldown ยั่วเนาะ I'm coming. คือถ้าสมมติว่าใครที่ดูอยู่ใน YouTube แล้วงงว่าทำไมฉันพูดอิง เพราะว่าฉันกดมากับ FT ฝรั่งของฉันนะ ก็จะเห็นฉันพูดอิงบ้างอะไรบ้างนะคะในอันนี้
My music is my voice.
โอ๊ย อื้อหือ โอเคฉันจะอยู่เฉยๆละกัน แต่คือมันสวยมากจริงๆนะ ฉันชอบร่างนี้มาก
Hear and change everything.
เดี๋ยวล็อกนานมาก
Boom.
อ๋อ I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Oh my god. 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 One hit. Oh my god. เนี่ย รีคอร์ก็สวยอ่ะ ฉันชอบมากเลยอ่ะ ถูกใจมาก แล้วคือมันลงมา มันแบบปึ้งอย่างเงี้ย คือแบบเลิศอ่ะ ชอบอ่ะ อ่ะ เวล5ละ ดีดพิน
Everything in harmony.
ฮิล สปีด ยัว
Life is a beautiful ballet.
สกายเนอร์ มันไม่กล้ามาหรอก ฉันไม่มีวอร์ด เดี๋ยวแป๊บนึง ฉันจะมีละ มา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 อย่านะอย่านะ
Never be afraid to listen.
อย่านะ ยึดยึดยึดตี ช่วยตี ช่วยตี
Which arrangement suits the mood?
ปึ๊บ ตอดไปเรื่อยๆ ถอย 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 ฉันยิงไหนไปแล้ว เลิศ ตายได้เลยนะ ฉันบอกเลย
The fanfare
โอเค โอ้มันไม่ตายเหรอ สัญญาอีก stop watch อีก อ่ะฉันมีอันติละ ดันดันดัน ฉันชอบ เอฟเฟกต์โจมตีปกติด้วยอ่ะ สวยอ่ะ ร่างนี้คือสวยไปหมดเลย คือแบบถูกใจเวอร์ฉันว่ามันไม่น่าจะกลับเข้าเลนแล้วนะ มันน่าจะแบบ กูไม่ยุ่งกับอีสองตัวนี้แล้ว อ๋อ โอเคมาละ
A true masterpiece should celebrate living.
วิ่ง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  วิ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ
Lay low.
ปังไม่ไหว ปังไม่ไหว เก้าเก้าเก้า
King or commoner,
One more. You so talented.
everyone loves a show.
Oh my god. Oh my god. มานาฉันจะหมดแล้วนะเนี่ย ยิงไปเรื่อยๆ ยิงอย่างเดียว
Hear and feel everything.
ยิงยิงยิง ถ้า เราอยากทำ damage ใส่ป้อมแรงขึ้นอ่ะ เราสามารถกดท่า Q เพื่อ buff โจมตีแล้วก็ตีป้อมได้นะ คือเมื่อก่อนอ่ะฉันเคยทำนะ มันทำไม่ได้ แต่เหมือนเขาปรับมาให้มันทำเสริม damage ใส่ป้อมได้แล้วในปัจจุบัน ซึ่งก็โอเคขึ้นอ่ะ หรือว่าฉันเข้าใจผิดไปเอง อันนี้ก็แก้ฉันได้นะ ฉันจะแอบนะ ปุ่ม ฉันกด ulti เลยฉันกด ulti เลย
I play anything.
เออเลิศ เออเลิศเลิศเลิศ ถอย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 
Fortissimo.
เออเลิศ อุ้ย ปาปา
Strings move and people dance in time with the memories.
ตามล่าสกาเนอร์ เอาคริสตัลไปให้เซราฟีน อะตีตีตี
I duet. Feel with me.
อืม อืม อืม
The joy of the moment is always
ฉันชอบทุกอย่างของร่างนี้เลยอะจริงๆนะเนี่ย อันนี้ฉันไม่ได้อวยนะ ฉันชอบทุกอย่างเลยอะ slow Ignite ทิ้งไปเลย <laughs> Ignite แบบแกล้งๆนะคะ คือฉันไม่ได้อวยไส้แตกเนี่ย คือฉันชอบมากอะ skin เนี้ย
The rhythm Us all.
ลิเลียหล่อนไม่ตีปูหรอ โอ๊ย
A wrong note is just
ฉันมีอันตีแล้ว
a happy little accident.
อ่ะ already
Accelerated movement.
โอเค อุ้ยมันเยอะอ่ะ
Stir the music of the heart.
ตายเนี่ย เลิศมาก โอ้หิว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  เอฟเฟกต์มันสวยอ่ะ คือแบบ ไม่รู้จะพูดอะไร
Life is a beautiful thing.
มันสวยอ่ะ ดูดิ มันสวยอ่ะ มันจะพูดอะไรแล้วอ่ะ สวย ความสวย ฉันขอเสียงความสวยได้ปะ
Encore, encore.
ได้ไหม
Boom.
Oh my god Oh my god Oh my god Oh my god
In every smile
นั่นแหละนั่นแหละ
and every tear.
That's it คือเรายั่วมากเลยนะเนี่ย ดูดิ อ่ะแล้วเดี๋ยวตัวฉันเดินไปไหน มันพิดิกการเดินฉันจนฉันเดินไปไหนก็ไม่รู้เมื่อกี้ ขอดูอีกรอบนึง อันนี้คือเทพอะไรก็ไม่รู้นะ ที่ลอยอยู่ข้างบนอะแต่แบบเลิศมากเลยอะ ชอบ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  ไม่เป็นไร โซอีไม่ได้กดมากับเราเนาะ
Symphony now.
ไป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 ก็ก็ก็
Yeah.
ก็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  Oh my god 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 มันหนีอ่ะ อุ้ยมันจะตายหมดแล้วคืออะไรอ่ะ เออไฟเผาตาย Oh my god oh my god
Use me.
ต้องซื้อเราไหมอะ skin เนี้ย อันนี้คือฉันฉีดเลยนะเนี่ย ว่าต้องซื้อนะ อันเนี้ยฉันชอบ
Dynamic.
เลิศหม่งมัน เออ
Enemy has been slain.
รีบจบเลย เออ อ่ะฮิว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  ฮิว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 
A clean
ฮิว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 
to celebrate living.
Ignite เลิศมาก อันนี้คือเราจะ <laughs> ดันจนจบเลยใช่ไหมเนี่ย เราจะมาลองดูว่าเราจะจบได้หรือเปล่า
Emotion. Love. Those are the real
จบได้วะ จบได้วะ วิ่ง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  จบได้วะ มันยืนมองแล้วอ่ะ โอเค อ๋อ <laughs> Dead Animation นะคะ Dead Animation ขนาดตายยังสวยเลยอ่ะ ดูสิ Oh my god ใช่ คือเราสวยมาก คือเราเลิศมาก แล้วก็ skin นี้คือเลิศมาก ฉันชอบ ฉันให้ผ่าน ต้องซื้อ เดี๋ยวฉันขอดูก่อนว่า damage ฉันประมาณไหน ก็ เยอะกว่าสกาเนอร์ฝั่งโน้นนะคะ ถือว่าฉันขโมยคริสตัลมาให้เซราฟีนได้แล้ว ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับ Sona Pentakill skin ใหม่